ดูมิมตอดครับเพื่อนๆ ดุชิบเป่งเลยครับ ตัดสดครับผม ดูเต็มหัวเลยครับ ที่ สวยครับเพื่อนๆมิมมีเขียวครับผม เอาไปย่างกิน พรีเมียมเลยครับนี่ น้ำมีครับผม แต่ไม่ค่อยเต็มรูเท่าไหร่ พอได้กินครับผม ครับผม สวัสดีครับเพื่อน มันรังนี้พรานนายชีเป้ามาครับผมอยู่ข้างบน ไม่ค่อยโตครับ แต่พองามแหละ วันที่ 27 ครับผม วันที่ 27 หัวน้ำป่องๆอยู่ครับ ไปลุ้นกัน นี่ครับ อยู่ต้นมะค่า หัวน้ำป่องๆอยู่เพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ขาวชั่วเลยครับ ลมแรงครับผม ชั่วเลยครับ ตอดด้วยครับผม ตอดสนั่นเลยครับตอนนี้ ตอดนัวเลยครับ ลงก่อนครับผม ครับเพื่อน ตอดสนั่นเลยครับ ขาดครับผม ตอดที่เหลือเกิน ตอดดีเลยครับตอดดีเลย เรื่องตอดแน่นอนครับผม น้ำหวานไม่ค่อยมีครับผม ดอกเค็ง โซนนี้ เกสรดอกเค็งครับผม ใส่เกสรก่อนเลย ดอกเค็ง เพียเลยครับ ดอกเค็งเพิ่งมีเกสร ซะส่วนใหญ่ ผึ้งดุเริ่มเล่น ให้รีบเล่นน้ำครับเพื่อน รีบสาดน้ำ เริ่มเกสรก่อนครับผม คนแล้วขุ่นครับ ครับผมนิดเดียว เกสรก่อน เกสรออกก่อน ได้เพิ่มเติมครับผม น่าจะได้รังเดียวแล้วครับวันนี้ ขอตัวอ่อนถึง2ใบนี่ เรื่องตอดไม่ต้องบอกครับผมตอดทุกรัง ช่วงนี้2ชิ้นครับ พอได้ค่าแรงครับผมวัน ดอกเค็งหอม เกสรดอกเค็ง โซนนี้ดอกเค็งครับผม2ชิ้นครับผม แจม โอ้หลุดมือ โอเคครับ2ชิ้นแจมๆ เปลี่ยนพื้นที่ครับผม มาดูทางดอกเค็งบ้าง เก็บมีดครับผม เดี๋ยวโรยลงครับ โรยเชือกลงก่อน โอเคครับผม ไปครับเพื่อนลงครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ครับผม จุ่มลงน้ำแล้วครับใช้กล่องลังครับผมติดรถมา ใช้หมดครับ ไม่หมดครับผมใช้ได้ประมาณนิดเดียวเอง ดับเรียบร้อยครับผม มาตอมอยู่ครับ น้ำหวานสวยอยู่ครับแต่ หัวน้ำเล็กครับผมเยอะหนักเกสรครับ ผึ้งดอกเค็ง เกสรเหลือง นี่ครับ เกสรดอกเค็งครับผมปนน้ำไปหน่อยหนึ่ง เหลืองสวยเลยครับ โอ้ยมืดไปหน่อยนี่ครับ ที่สว่าง เหลืองสวยเลยครับ น้ำหวานเหลืองนี่ครับดอกเค็ง เหลือง ทองเลยครับ ไปครับผมได้ตัวอ่อนวันสักโลกว่าๆอยู่ พรานนายชี้เป้าครับรังนี้ ไม่งั้นไม่ได้ผึ้งครับผม พรานนายแกนับวันไว้ โอเคครับผมไปครับ ไปครับผมเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ รังเดียวนี่แหละครับวันนี้บ่าย 2แล้ว เมื่อเช้าก็เจอผึ้งใหม่รังหนึ่งตามเสียเวลาตั้งนาน เป็นผึ้งใหม่ครับ โอ้ร้อน โซนนี้เคยอยู่ประจำครับผม แต่ปีนี้ฝูงเล็กไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ไปครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ